โอ้โฮ นะคะ นี่ก็วัน ศุกร์นะคะ สิ้นเดือนเนาะนี่โล่งขนาดนี้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมานะคะพาลูกค้าชมนะคะรถหลาย ๆ คัน วันนี้เราจะแบบเน้นหลาย ๆ คันนะคะ จบ ๆ นะคะในคลิปเดียวนะคะ ช่วงนี้ก็สิ้นเดือนแล้วนะคะ ก็จะเข้าเทศกาลปีใหม่นะ 2568 นะคะสำหรับใครที่กำลังนะคะมองหารถสักหนึ่งคันนะคะ ไว้กลับบ้านนะ ซื้อกลับบ้านนะคะ ก็นี่เลยจ้ะสามเหลี่ยมออโต้นะคะของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ติดจากใจกลางเมืองขอนแก่นเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาฝากลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถสักหนึ่งคันนะหนูนาแนะนำเลยนะคะสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มแน่นอน และที่สำคัญรถของเราทุกคันนะ600 กว่าคันนะจุดนี้นะ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และก็กลับใหม่นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบงค์10นี่แบงค์10แบบนี้ลูกค้ามีไหมเอ่ยนะคะแบงค์10 1ใบมีมูลค่า 100,000 บาทนะคะ สามารถเอามาแลกเป็นส่วนลดในการออกรถได้เลย 100,000 บาทนะคะแบงค์10แบบนี้นะ ไม่จำกัดปีไม่จำกัดรุ่นนะคะไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเลขอะไรนะคะไม่จำกัดเลยนะ ขอแค่เป็นธนบัตรนะคะ และมีเลข10แบบนี้ ก็สามารถเอามาแลกเป็นส่วนลดในการออกรถได้เลย 100,000 บาทเลยนะ 100,000 บาทเลยนะคะรถราคา 200,000 จากพี่จะเป็นหนี้ 200,000 พี่จะเป็นหนี้แค่ 100,000 เท่านั้นอะเปิดประเดิมคันแรกกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้ Mitsubishi Mirage นะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะ สีฟ้า หรือจะใครจะมองอีกสีหนึ่งก็เป็นสีน้ำเงินนะ คันนี้นะคะ ออกใหม่ป้ายแดงประมาณ 400,000 กว่าบาท ออกใหม่ป้ายแดงประมาณ 400,000 กว่าบาท แต่วันนี้เหลือเพียงแค่ 159,000 บาทเท่านั้น เป็นเครื่อง 1.2 นะคะ เป็นรถ 5 ประตู รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ กระจังหน้าสวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้นะคะมิตซูบิชินะคะ และที่สำคัญนี่ คิ้วกันทรงคิ้วกันสาดติดมาให้เป็นที่เรียบร้อย ออกรถเพียงแค่ 10 บาทจบเลยนะคะคันนี้ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดี ซื้อสด 159,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ หรือสำหรับใครที่ จะซื้อผ่อนนะคะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 3-4 พันตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะคะ นี่เลยคันนี้หนูนาบอกได้เลยว่าอยากนำเสนอมากๆสำหรับใครที่กำลังคิดที่จะซื้อรถมอไซค์ให้คุณพ่อคุณแม่ขับไปตะลงตลาดพี่จ๋าแวะมาดูคลิปหนูนาก่อนนะคะคันนี้ Suzuki Celerio นะคะเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันโคตรประหยัดน้ำมันเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่อง 1,000 เป็นเครื่อง 1,000 นะรถเล็กกระทัดรัดไปไหนมาไหนสะดวกสบายและที่สำคัญหาที่จอดง่าย และที่สำคัญกว่านั้นอีกนะคะ ราคาเท่ากับมอไซค์เลยจ้ะพี่ ราคาเท่ากับมอไซค์เลยนะคะ ออกใหม่ป้ายแดงนะคะ 3-4 แสน 3-4 แสนนะ แต่วันนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น เหลือเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญผ่อนตลอดสัญญาประมาณ 3,000 ตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนและที่สำคัญออกรถเพียงแค่ 10 บาทจบ ออกรถเพียงแค่ 10 บาทจบ ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดี ก็อย่างที่บอกนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถสักหนึ่งคันนะ แบบนี้ดีกว่าพี่นะคะดีกว่าไปซื้อมอไซค์ให้คุณพ่อคุณแม่ขับนะ เอารถยนต์ไปขับไปขี่กันนะคะไม่ต้องตากแดดตากฝนตากลมแอร์เย็นเพลงเพราะขับสบายนะคะสะดวกสบายต่อการหาที่จอดและที่สำคัญ ปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านใน คันนี้นะคะ ปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่ 16,000 โลเท่านั้น 16,000 โลเท่านั้นนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะขับสบายนะ เบาะผ้านุ่มนั่งสบายนะคะพวงมาลัยสวยๆเลยนะคะ และที่สำคัญรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และก็กลับใหม่ ผ่อนเพียงแค่ 3,000 กว่าบาทเท่านั้น ประหยัดน้ำมันผ่อน 3,000 นะคะรถอีโคคาร์เอาไปขับไปขี่การออกรถเพียงแค่ 10 บาทจบเลยนะสำหรับคันนี้นะ ให้คิดง่ายๆนะคะพี่ไปซื้อมอไซค์เนาะก็ผ่อนอยู่ประมาณ 2-3 พันแล้วแหละนะ ถ้าไปซื้อมอไซค์นะคะ หน้าฝนเป็นยังไงนะคะ ตากฝนไปทำงานนะคะ ไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่คิดนะ ต้องหาเสื้อกันฝนนะ หน้าร้อนเป็นยังไงนะ หน้าดงหน้าดำหาครีมกันแดดเสียตรงเสียตังค์ซื้อครีมกันแดดอีก เผลอๆนะ ถูกแดดเยอะเป็นไข้นะ ผิวไหม้ผิวดำนะคะ หน้าหนาวเป็นยังไงเอ่ย ถ้าขับรถมอไซค์ไปนะคะ หนาว โอ้นะคะ เสียสุขภาพนะพี่นะ นี่เลยจ้ะ รถยนต์นะทั้งที่ผ่อนเท่ามอไซค์นะ จะไปเอามอไซค์ทำไมจ้าพี่จ๋านะคะ Suzuki Celerio เอาไปขับไปขี่กันนะคะ ปี 2021 ด้วยปีใหม่ไม่น้อย ผ่อนเบานะคะ นี่เลยสามเหลี่ยมออโต้นะคะต้องมาหาหนูนาเท่านั้นนะ หรือใครนะคะ อยากดูรูปรถตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดบ้านเขียวหนูนาได้เลยแอด1 3ตัวและก็ A 1ตัว 111A 1 3ตัวและก็ A 1ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบ Suzuki Celerio มันเล็กไปพี่หนูนานะคะ นี่เลย Suzuki Swift นะคะ มีทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นแดงเทาดำน้ำเงิน ราคาผ่อนเริ่มต้นนะคะ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนเช่นกันนะคะ ต่อไปคันนี้อยากนำเสนอมากๆ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,000 แต่เป็นเทอร์โบ 1,000 นะ แต่เป็นเทอร์โบสเกิร์ตรอบคันสวยๆ แบบนี้ และที่สำคัญคันนี้มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยสำหรับใครนะคะที่กำลังหัดขับรถใหม่ นะหัดขับรถใหม่นะคะมีปัญหาเกี่ยวกับการถอยเข้าซอง ถอยเข้าที่จอดนะคะกะไม่ถูกนะคะ กลัวชนหรือเปล่านะว่าบางทีไปคนเดียวใช่ไหมอ่ะขับเข้าเซ็นทรัลเนี่ยบางทีไปคนเดียวเราก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยเราจะชนฝั่งซ้ายฝั่งขวาไหมชนเสาไหมอะไรยังไงนะ แต่คันนี้สะดวกสบายมากนะคะ มีกล้อง 360 องศาก็คือยิงตรงจากดาวอังคารเลยจ้ะพี่จ๋ากล้องรอบคันนะคะคันนี้ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเช่นกัน ออกใหม่ป้ายแดงนะ 5-6 แสน 5-6 แสนนะ แต่วันนี้นะคะ400,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนงวดประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ 8,000 กว่าบาท 8-9,000 ตลอดสัญญาไม่มีเป็นขั้นบันไดไม่มีดอกเบี้ยบอลลูน และที่สำคัญนะสำหรับใครที่ชอบภายในค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะหนูนะบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าภายในของเขานิสสันเนี่ยก็คือภายในของเขากว้างขวางอยู่แล้ว และที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 โลจ้ะพวงมาลัย multifunction เบาะผ้านุ่มนั่งสบายเกียร์ออโต้หน้าจอสัมผัสนะ สวยมาก แอร์เย็นเพลงเพราะขับสบาย กล้อง 360 องศา สเกิร์ตรอบคันนะคะ หนูนาเห็นเพื่อนหนูนาไปออกนะพี่ ไปออกป้ายแดงสเกิร์ตนี่เขายังไม่แถมให้เลยนะ สเกิร์ตยังไม่แถมให้เลยนะ และที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบงค์10จากพี่นะคะ แบงค์10 1ใบมีมูลค่า 100,000 บาทอะถ้าคันนี้แพงไปนี่เลยนิสสันอเมร่าเช่นกันนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เทาสวยๆเลยนะคะ ล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ปี 2014 จด 2015 เหลือเพียงแค่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญา ไม่มีเป็นขั้นบันได ไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะจ๊ะ ถ้าใครไม่ชอบ 4 ประตู นี่เลยนิสสันเหมือนกัน แต่เป็นนิสสันโนตคันนี้ก็บอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กกระทัดรัดนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยและที่สำคัญผ่อนเบาๆ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา สเกิร์ตรอบคัน รถปี 2021 ด้วย กล้องรอบคันเช่นกัน โคตรใหม่ คันนี้โคตรใหม่นะคะ ใครไปออกป้ายแดงมาหนูนะบอกได้เลยว่าพลาดมากจ้ะพี่นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ มือสองออกรถเพียงแค่ 10 บาท เท่านั้น สเกิร์ตรอบคันและที่สำคัญรับประกันจุกๆไปเลย 3 ปี 30,000 โล รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และก็กลับไมล์ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทนะคะ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญาไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะ ไม่มีดอกเบี้ยบอลลูนนะ เอาไปขับไปขี่กันจ้าพี่จ๋านะคะนิสสันโนตสวยๆเลยนะ เป็นรถ 5 ประตูสีดำเมี่ยม สเกิร์ตรอบคันนะคะล้อธรรมดาถ้าใครอยากได้เดี๋ยวแต่งล้อแม็กให้อะทักเข้ามา at 1 3ตัวและก็ A 1ตัวนะ หรือใครชอบมิซูบิชิไหมจะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนอย่างนี้ค่างวดก็อยู่ประมาณ 5-6 พันนะคะ ตลอดสัญญาเหมือนกันนะ ออกรถเพียงแค่ 10 บาท มิลาดสวยๆ แบบนี้มีทุกสีเลย ขาวดำเทานะคะ เทาเข้มเทาอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าสีบรอนซ์สีบรอนซ์เทาสีนี้ก็สวยนะ หนูนะชอบมากเลยนะสีนี้เพราะว่าเขาจะเงาอยู่ตลอดเวลา จะใหม่อยู่ตลอดเวลา ถ้าแบบล้างอัดฉีดนิดนึงนี่ก็คือแบบโอ้โหโคตรสุดโคตรสวย สเกิร์ตรอบคันออกรถเพียงแค่ 10 บาท มาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ยาริสไหม เริ่มต้น 6,000 นะคันนี้ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเช่นกัน ป้ายแดงต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะ แต่วันนี้ออกรถกับหนูนะ 10 บาทจบ ต่อไปนะคะ Vios นะคะ สวยๆเลยปี 2017 สเกิร์ตรอบคันล้อธรรมดาไม่เป็นไร ถ้าใครไม่ชอบล้อธรรมดาเดี๋ยวแต่งให้ เดี๋ยวแต่งแม็กให้นะคะ จัดหนักจัดเต็มให้ไม่ต้องห่วง อยากได้อะไรขอให้บอกนะคะ อยากขออะไรจัดมานะคะ หนูนะจัดให้ คันนี้เหลือเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้น สวยๆเลย ออกรถเพียงแค่ 10 บาทผ่อนประมาณ 5-6 พันตลอดสัญญานะ มีใครอยากดูรุ่นไหนอีกไหม Honda City นะ 1.0 Turbo นะคะตัวนี้เป็น Honda City ตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลย โดยปกติแล้วนะ Honda City ส่วนใหญ่จะเป็นรถ 4 ประตู เริ่มต้นด้วยเครื่อง 1,500 นะคะ ตัวนี้เขาก็ ทำมานะคะโมเดลใหม่เลยนะ เครื่องพันเดียวเป็นรถ 5 ประตู เป็นเครื่องพันเดียวรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันใครอยากได้ทักเข้ามามินิก็มีนะมินิคูเปอร์มี 2 สีนะ มีสีฟ้าและก็สีน้ำเงิน ไม่ว่าจะเป็นซีวิกก็มีนะคะสวยๆเลยนะคะรถ 5 ประตู ใครอยากได้แบบนี้ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นสีใหม่ด้วย สีเทาแลมโบโอ้โหโคตรสุดโคตรสวย นี่เป็นยังไง รถของเรามีให้เลือกมากกว่า 600 คัน อย่างที่บอกเนาะสำหรับใครที่สนใจนะให้ add บ้านเขียวเข้ามา add 1 3 ตัวและก็ A 1 ตัวคนซื้อเอาไปเลย 100,000และที่สำคัญคนแชร์บอกต่อเอาไปเลย10,000แต่ต้องแจ้งก่อนนะว่า มีค่าแนะนำนะคะต้องแจ้งเซลล์ก่อนนะเพราะว่าเซลล์ก็จะได้เบิกค่าแนะนำไว้ให้ลูกค้านะ ไม่ใช่ว่ารับรถไปแล้วค่อยมาแจ้งว่ามีค่าแนะนำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่กำลังจะมาดูรถนะคะ walk in หน้าร้านได้เลยนะคะ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่านัดหนูนา หรือเราจะนัดกันก่อนก็ได้เนาะนะคะบางทีมีค่าแนะนำแจ้งหนูนาไว้ก่อน เดี๋ยวหนูนาจะเอาชื่อเบิกค่าแนะนำเขียนค่าแนะนำไว้ให้ก่อนนะคะ จะได้ชัวร์ๆเนาะนะคะโอเค วันนี้หนูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็เอารถเก๋งอีโคคาร์นะคะมา ให้ลูกค้าดูประมาณนี้สำหรับใครที่อยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ อยากได้แบบไหน add บ้านเขียวมาได้เลย add 1 3 ตัวและก็ A 1 ตัว หรือสามารถนะโทรติดต่อหนูนาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย 062-9070066 หรืออีกเบอร์หนึ่ง 087-7704246 เลือกคุณภาพเรื่องความคุ้มค่าเลือกหนูนาสามเหลี่ยมออโต้อย่าลืมนะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบงค์10แบงค์10 1ใบมีมูลค่า 100,000 บาท สามารถเอามาแลกไปส่วนลดในการออกรถได้ บริษัทเรามีรถทุกรุ่นทุกยี่ห้ออยากได้แบบไหนทักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวหนูนาส่งรูปภายนอกภายในนะคะ รายละเอียดนะคะ แล้วก็เงื่อนไขดีๆให้ลูกค้านะคะในช่องแชทอีกครั้งหนึ่ง วันนี้หนูนาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ